สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลน้องมุกกลับมาแล้วนะคะอ้าวน้องมุกมาแล้วเหรอ
ร่างปลอม
ร่างปลอมเหรอร่างปลอมพี่เสือบอกว่าพี่
ผมไปเล่นน้ำ
เพราะว่าพี่เสือต้องวิ่งเข้าวิ่งออกว้าย
โยนจะกัดเสื้อ
ผมผมไปเล่นน้ำทุกวันเลย
ก็ดูหางมันกระดิก
เหรอไปเล่นที่ไหน
เล่นที่
คิดถึงคิดถึงบอก
เหรอโอ้ยทำไมไม่ชวนยายไปเล่นด้วย
ไม่ชวนยังไง
เหรอคนละที่ ว่าจะไปหาแล้วว่าจะไปรับพาไปบิ๊กซีแล้วรู้ไหมพี่เสือว่าจะไปรับหนูไปบิ๊กซีไปเที่ยวอะไรนะโลตัสบอก
ผม ผมเกือบเสียชีวิตเลย
ว้ายทำ
เงาอะไรตามผมลงไป
โอ้เงาแบบไหน
ใช่ เพราะว่าอ่างปีนี้มันยังไม่เคยเอาคนเลย
เหรอ อ๋อพุ่น ป๊าดพุ่นหลายค่ะคุณดีใจแห้ง
เวลาพี่
เล่นอะไรเนาะ
มุก พี่มุกบอกว่าเดี๋ยว
เอาผ้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรับตอนแรกผมกลัวแต่พี่มุกมาก่อนแล้วมารับเสร็จแล้วค่อยไปรับประมาณนี้
อ๋อพรุ่งนี้หนูมุกมีลำด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้มีลำด้วยนะคะพรุ่งนี้ ไปดูเจ้าแล้วนะคะนี่ มีผ้าเล่นแล้วมีของเล่นใหม่เกิดขึ้นแล้วนี่
หมูหมู
นี่นะคะ
กระทะร้านร้านใครอ่ะ ร้านคนหล่อแล้ว
ดูดูแม่แม่ดูเอามาเล่นสนุกใหญ่เลย
อ้าว โอ้
ชอบ จ้าลูก มันจะบานแล้วลูกเดี๋ยวอีกหน่อยก็บานเต็มหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวมันจะบานแล้วครับ
ไปข้างนอก มันไปตามซอกใต้ประตู
เหรออืมทำไมถึงไม่นับ ทำไมไม่นับไม่ด่าทำไมไม่นับ
ไม่ได้นับค่ะ
อืม ทำไมมันจะบานแล้วนั่นนี่แม่ดา
จ้า
ฝีมือแม่ดานี่มันจะบานแล้วนั่นนี่เห็นไหม
กำลังออกดอก
อีกไม่กี่วันก็บานแล้วมันดอกใหญ่เนาะ
เจอน้ำฝนเจอน้ำฝนเข้ามาเลย
เออบานเร็วมากเลยนี่
งามสดชื่นเขียวเลย
อันนี้ต้น
ดอกดอกใหญ่มาก
ดอกน่าจะใหญ่นะ
ใช่ดอกทานตะวันพันใหญ่เหรอ
อืม
เนี่ย
ป้าดาทำไมของป้าดามันต้นใหญ่กว่าที่เมย์ปลูกตรงนั้นทำไม สูงไม่เท่าป้าดาเลยทั้งๆที่มันมาจากถาดเดียวกัน
อันนั้นมันอยู่ที่ดินค่ะ ดินตรงนั้นมันอาจจะดีกว่าตรงนี้ ตรงนี้มันอาจจะ
อ๋อ
ได้ปุ๋ยน้อย
อ๋อ
ก็ดูตรงนั้นสิ ปลูกด้วยกันนะนะก็ฝีมือไม่ได้มันก็ไม่ขึ้นเลย
สงสัยมันไม่ได้โดนแดดเต็มวัน
ไม่ มันตอนแรกแม่ดารดน้ำอยู่ แล้วทีนี้มันน้ำไม่ขังเยอะไง พอรดมันก็ไหลออกไหลออก
น้ำไม่ขัง
แล้วทีนี้แม่ดาไป
อ๋อ
ไปขุดดูน้ำมันไม่ซึมเลย
โอ้
อืม
เพราะดินมันแข็งดินมันเป็นลูกหลัง
อืม
นู่นเลยนะคะ เอฟ ซี นู่น อยู่ข้างบนเลยนะคะคุณลุง
พวกคือพวกคือ
ป๊าด ลำสวยด้วยขนาดไม่เคยซ้อม
แป้งกระป๋องรูปหน้าสักหน่อยนึงไหม
ป้ามนซ้อมลำให้ยังลูก
ป้ากระแปงรูปหน้า <laughs> เจ้าว่าถ้าแป้งให้ลูกจักเทือเดี๋ยวพ่อใหญ่ปากแปร
ผู้ใดตัดสุดให้เจ้า
หืม
ผู้ใดตัดสุดให้เจ้า
ใส่
เนี่ย
โอ้ผู้เลวว่านอนผู้แล้ว
บ่ไปตัดดนละบ่
จ้า โดนแล้วหาก็ได้
เพิ่งได้ใส่ครั้งแรกนี่บ่
จ้าเดี๋ยว
ป้าติโต ชุดงามแท้
มันลงไป ได้ไม่รัดคอ แม่ก็ว่าไปตัด
ว่าท่านมีผ้าเอาไว้มีโอ้มันมีอยู่แล้วสีเขียวแบบนี้บ้านเดี๋ยวเอามา ตัดเป็นผ้าถุงแล้วแต่เสือบ่มี
สวยจังต้นอ้อ
คัน หาแต่เสือแต่ผ้าถุงมีแล้ว
ไปลูกพร้อมแล้วเรา
ผ้าไหมด้วยแล้วถ่ายไม่โดนตัวเองเลยนะคะนี่
แล้วโดนอะไรอ่ะแม่
มันโดนรูริมขอบ
ป้า
กำลังหันให้
ใครต้องว่าโดนดีไม่มีใครเบิ่งกล้องให้หนูเลย
มันมันอาจจะช่วงช่วงที่หลบเมื่อกี้หรือเปล่า
อืม
ช่วงหลบเมื่อกี้มั้งช่วงที่เดินออกเมื่อกี้น่ะ มาม่า มาม่าห้อนไหม
เสียบทันไหมเนาะจะรอไหม
เสียบทาน ไป
ค่ะ
มันเสียบอยู่แล้วแค่เปิดสวิตช์เอง ไปเปิดสวิตช์ซื่อๆ
พอดีน้ำร้อนก็ดูลำไปด้วยเนาะ
เพราะว่าไม่น้ำมันอันนี้นะเปิด นู่นลุงอยู่ข้างบนสูงๆนู่นนะคะนู่นลุง ลุงกำลังทำหลังคานะคะ เอฟ ซี
ซึ่งตอนนี้สามโมงก็
นี่นะคะคุณลุงกำลังทำงานอยู่นะคะเสื้อสีเขียวใส่กับต้นไม้อ่ะอย่างนี้จะได้มองเห็น
ส่วนคุณลุงนั้นก็
คุณลุงทำงานนะคะ ลุงกับงานนี่คู่กันตลอด
ก็อยู่ข้างบน
ลุงไม่เคยอยู่เฉยๆนะคะ เอฟ ซี อยู่เฉยไม่ได้ <laughs> ต้องทำงาน เอฟ ซีก็มาสอง
สวัสดีทุกท่านนะครับผมคุณเรนูสวัสดี
สองสามคันนะตอนนี้ยังอยู่นะคะ เอฟ ซี ยังอยู่นะคะ น้องต้นอ้อก็จะลำนะคะเนี่ยลำกับ สาวมนนะคะ กับน้องน้ำมนก็มาแล้วนะคะ
ก็ให้รำสองคู่ใช่ไหมเด็กคู่เด็ก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ให้น้องก่อน เอาเริ่มต้นสิ
ก็ก็ จำไม่ผิดจะมีสี่เก้า
ครับ
ถ้าเริ่มต้นมาเราจะต้องยืนก่อนแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ก้าวปุ๊บแล้วก็ขยับขาเรื่อยๆเหมือนเดินพาเหรดเลยก็คือซ้ายขวา
โอเค
ซ้ายก็คือสลับสลับ
ซ้ายขวาซ้าย
เป็นสั่งกาแฟอยู่ค่ะ
ไปเรื่อยๆแล้วปุ๊บจบมันก็แล้วเราจะได้ว่าเลยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้คุณจะได้ขึ้น
มาปุ๊บ
เดี๋ยว
เนี่ยหนึ่ง
ป้าแตนน่าจะเข้าไปในบ้านครับ
ก้าวสี่ครั้งเลย ง่ายๆ อ่าเนี่ยยืนตรงตรงนี้ก่อนนะ มีตัว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซ้าย ขวา หล่อไหมตัวจริงหล่อไหม ขวา ซ้าย
นั่นถ่ายไหม ว่าจะถ่ายรูปอยู่นะ
อันนั้นเพิ่นถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ตรงแล้วก็
เออ
อันนี้ก็จะนับ
หา ยู เอส บี ที่ผมเอามาวางไว้ให้อะ
สอง สาม
เออแฟลชไดรฟ์แหละ
สี่ อันนี้ก็ต้องทำแบบเรื่อยๆ
เอาไปวางดีๆได้โทรศัพท์เนี่ยตกแตกนะบ่คุ้มเลย
หนึ่ง
เราจะประมาทเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม
จับบันไดให้เตือนหน่อย
สี่ยกขาขึ้นนะก็สูงเลยแล้วก็หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ยกขาขึ้นสูงหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง
เอาเอาเอา
สาม สี่ แล้วหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ยกขาขึ้นยกขาขึ้นอีกนี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตอนนอกก็ต้องทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเพราะขามันไม่ค่อยเปลี่ยน ก็ก็แล้วก็ก้าวมาตรงแล้วก็ขวาตรงอีกแล้วก็ยกขาขึ้นมานี่
อ๋อล้ำไปสีเหรอ
เห็นไหม
จุดธูปไหว้ คน เดี๋ยวพา เอฟ ซี จุดธูปไหว้ก่อน
แล้วทำไวๆตลอดเพราะว่าเพลง